สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องต้อนรับเข้าสู่สองสาวน้อยคือเก่าเนาะ มื้อนี้อยู่ไร่อยู่นาพี่น้อง แต่ว่าที่สิพิเศษหน่อยหนึงก็คือว่า สบายดีทีมงานสิมาเล่นน้ำพี่น้อง เอาไปใช้สะพวกนะ โอ้ บอกอีก สบายดีเด้อพี่เด้อพี่เด้อสบายดีสิไปใช้ไปเบิ่งปลาบ่ ไปเบิ่งเขาเบิ่งน้ำสาดคือเนาะ
ปั่นหมดยิงกันจังเลย
คอยอันนั้นเรียกเพิ่นไปเบิ่งเขาก่อนซะซั่นนะ มื้อนี้ทีมงานสิมาเด่นหน้าพี่น้องก็เด้อสาวน้อยก็เตรียมอันนั้นไว้เพิ่นสิมากินบักม่วงบักแตง สาวน้อยก็เตรียมบักแตงไว้ท่าพวกเพิ่น ตอนเด็กว่าสิพากันมาแต่เช้าพุ่นเนาะแต่ว่า ก็มาลำมาโกยเอาไปเอามาก็จนค่ำดีดอกพี่น้อง ยังบักโม่อีก นั่งนั่งอีเจอไอ้บ่ นี่เด้พี่น้องบักโม่เฮาก็แช่ตู้เย็นไว้คักแน่ แช่ตู้เย็นอยู่หน้าไว้ให้เพิ่นเนาะมีแต่บักแตงบ่ได้แช่เมียน เดี๋ยวสิเอากระขุมาใส่ เห็นบ่พวกเพิ่นพวกไปเบิ่งน้องปลาข่อย เอาหัวอาหารอยู่พี่ดาหัวอาหารไปให้บ่าวเอแล้วว่าแน่บ่ฮู้มันสิขึ้นมาหรือบ่ มื้อนี้บรรยากาศไล่ๆเนาะ พวกบาวซุกสิมาน้ำดังพี่น้องพวกบ่าวเอกับบ่าวบันดลมาก่อนเนาะ น้องบ่าวเอกับบ่าวบันดลมาเด่นน้ำมื้อนี้กะฝนตกซ้ำเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ตั้งแบบโอ้ใช่เป็นศาสตร์พี่น้องเอ้ยโดนๆน้องน้องมาเด่นน้ำเถื่อ กับฝนตกซ้ำมาขอใส่เกิบไผดิ
เกือบหนู
แล้วเกิบกูอยู่ใส่สันบาดนี้
จะไปรู้หรือ
สาสิ้นเป่ากันได้ว่าขีดต้มเปรียบดิเกิดเกือบเจ๊มาละไอ้นี่
เกือบเสียมาล่าเนาะ บักบักเอไปอันนั้นเอาสบายดีหน่อยติ
สวัสดีพ่อพี่น้อง
สวัสดีงาม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อทุกคน
ไปย่างย่าง
งามอะไรกล้องครับผม
สวัสดีค่ะค่ะ
จะเบิ่งในตีความมันงามไหมโดนจะสิว่ามันก็มันก็งาม
งาม
เออเนาะเป็นแบบสดใสเนาะ
มันเป็นน้ำโทรศัพท์กับแม่แม่แบบนี้บรรยากาศแบบนี้เฮาสิอันนั้นพี่น้องหลังจากที่แบบว่า น้องๆมาเด่นน้ำเนอกกับบ่มีแนวเฮ็ดพี่น้องก็ได้บ่มีแนวฝากกับบ่แม่นหั่นแหละกินแต่บักมู
กินแต่บักมุ
กับบักแตง
ไป
ตอนนี้เฮาก็สิลงอันนั้น
สบายสบายเฮ็ดตามสบายไป
ลง เออ ฝนก็ตกหากแต่ว่าสิพากันลงสวน <laughs> ไปตีลงที่บรรดาสาวๆเอาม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 าถ่ายรูปบ่ ถ่ายรูปกันพี่น้องเซลฟี่
ไปถ่ายมองงาม
โอ้ไปถ่ายมองงาม
เอา
อันนี้คือบรรยากาศอยู่หน้าสาวน้อยพี่น้อง
เฮ้ยมึงนี่มาบัวนะมันอันนั้นได้
มากัวกับมิตรลงด้วยเอาแล้วก็ถีบลงกันเอา
สวัสดีค่ะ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 
สวัสดีค่ะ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 มีระบบแอคโคพร้อมได้พี่น้องสองคอย
นี่ครับ
มือนี่นี่
นี่เนาะป้ามา
กูว่าเพื่อตายคิดแล้วคนตายก่อน
เอาหนองงูอ่ะเนาะ
โอ้ฝนกระตกแง่แง่โอ้ยหนาวเด้ฝน
เรียกว่าผู้ให้
สิไปเก็บบักมูเพื่อเป็นของฝากให้น้องๆเนาะ ตอนแรกเดี๋ยวเว้ากันกับพวกบ่าวซุกให้พี่น้องเนาะเซตดงกลุ่มว่าสิพากันมาแต่ว่าฝนมันผัดตกดัดทางบ่าวซุกแล้วก็เลยบ่ได้มาบัดพวกบ้าบัดพวกบ่าวเอหันมาบ้านก่อนนะพี่น้องมาฮอดหน้าสาวหน่อยจังฝนตกเนาะ บัดคือจังพวกบ่าวซุกหันก็บ่สิมาเซตกันหันแต่ว่า ฝนมันตกดัดทางก่อนเราก็เลยบ่ได้มาก็มาแต่พวกนี่แหละ บัดนี้เราก็สิมาเก็บของฝากให้เพิ่นพี่น้อง
คุณเอาเองเด้อ
มือมันบ่ทันได้ตาย
มือมันบ่ทันตายเด้อเด้อเออ เดี๋ยวสิไปเก็บตัวมือมันตายให้
ใหญ่ใหญ่สิผมบ่ได้
บักมูมันก็ต้องแบบว่า
ให้มือมัน
ให้มือมันตายก่อนสินะมันจังสิสุกคันมัน ข่อยย้านมันบ่สุกหั่นในเรื่องของเรื่อง ข่อยหนาวเด้ว่านี่ เสียงข่อยสั่น <laughs> นี่ตรงมือมันตายแบบนี้ก่อนนะใส่หนอ
มันจะหนาวๆบางอย่างยังหดอยู่ฝนตกหนาว
ว้ายมันแต่ยูทูบเบอร์พี่น้องเอ้ยผู้น่ะเต็มให้หน้าสาวหน่อยอยู่มาจับเอาในพี่น้องมาคุบเอาเนี่ยซ้ำกบซ้ำเขียด หนาวหนาวหนาว พวกเพิ่นว่าอยากอยากมาลงอยากลงฮะ แตกบ่ฮะ เอาโลดเอาโลดพี่เอาโลด อยากลงสวนมายามมาเบิ่งบักหมู่บ้านสาวน้อยเนาะบ่าวเอแล้วก็ได้มา
เดี๋ยวหน่อยเขาลองทดสอบเรื่องหมากหนึ่งแต่ว่าหวัด
แต่ต้องเบิ่งมือมันก่อนหั่นนี้ก็สิไว้เดี๋ยวข่อยเบิ่งให้ก่อนจะเจอ
ขอลองทดสอบซื่อ
เอาลงโทษโลดคันมันบ่อันไหนคันมันบ่สุกจะใส่มือสัวได้เอามือสัวได้
นี่บ่ได้บ่ดีบ่นี่
บ่สุก
อืมเดี๋ยวน่าสิได้บ่หนอมันต้องแบบ
มันคือใหญ่ซะ
ใหญ่ซื่อๆแต่มันบ่ทันได้
ไซจะเอาแบบไหน
ตัวเอาซุ่มฝนเอาถ้า ถือกล่องให้ในคันบ่อันนั้นก็ได้
โอ้เดี๋ยวเลย
นี่จังสิน่าสิได้นะบันดลนี่เด้
มันดี
คือเคลียร์คือเก่ามือเนี่ยอะไรมือ
แบบว่ามันต้องมือนี่เด้มือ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 มันตกตายแบบนี้เห็นในโดนแต่ว่านี่มันบ่ทันได้ตายนี่เด้
คือเรามันสิเหี่ยวบ่
เอาเอามีดถือให้แน่นี่
อันนี้น่าสิได้อยู่บ่เนาะอู้ฝนตกซะมาแห้งซะมาโดน
นี่เด้บ่ได้บ่นี่
อันนี้บ่ทันได้นะ หนาวเด้ขออินประมาณ
หมูปลูกเองเนาะธรรมศาสตร์เนาะ
ได้ได้
หนาวนี่
ได้สอง
แบบบ่ได้ใส่
บักโม่
หน่วยเลย
บ่ได้ใส่หยังเลยใส่แต่ขี้ควาย
ธรรมชาติ อือ เด็ดแต่ขี้งัว
ควายขี้งัว
มันจะเป็นแบบธรรมชาติ บ่สุกแต่กระเดวเด้อโดนเอ้ย
แตงโมครับ
มีโดนเก็บมันมีโดน
พี่น้อง ครับ ขอได้ว่าพระจ่าพี่น้องเลย
มุนเอาเนาะ
อันนี้ของเบาเอวะนี่
แม่นแม่น
โอ้
โชว์ดู
ซุกบ่ซุกกับ
เดี๋ยวก็สิขอให้เบิ่งนี่
<laughs>
กับบ่สุกอ่ะเด้อ
ดีดเบิ่งมันกำลังต้องต้องนี่แม่นโลด
เออต้องต้อง
เนาะ
แม่นแนวนั้น
ติดตามเบิ่งโฆษณาเป็นการสนับสนุนใหม่เด้อพี่น้องแล้วก็เบิ่งคลิปเอาเองยาวๆเลยพี่น้อง ไปพี่น้องเจอกันอีพีหน้า
ปิดคลิปแล้วบ่
บักเอมันปิดบ่นี่
ปิดคลิปแล้วบ่
พี่น้องเนาะ
ตัวนี้บ่ทันได้บ่ทันได้
ที่เขามาทำมาซบพี่น้องเลย
มันต้องมือมันแบบนี้มือมันตายนี่
ใช่ใช่
เออบ๊ายบายบ๊ายบายพี่น้องเจอกัน
โอ้นี่ว่ามือ
เออนี่มือมันนี่ถ้าตัวนี้มันตายนี่มันสุกถ้าซ้ำนี้ก็พอได้อยู่แต่ว่าขยายมันบ่แดงอย่างนี้
อีพีหน้า ปิดแล้ว
ข่อยบ่ทันปิดเลยข่อยได้สิบนาทีพุ
ปิดไว้แท้
ใช้บักมูข่อย
นี่ถือเอาถือเอาเบิ่ง
อันนี้
บักมูแตกเอาไป
เบิดนี่เนาะ
มันเบิดยังไงขอโทษคนมาตั้งแต่
<laughs>
นี่ดี
สี่ห้า
จ้า
อ้า กระจอก
มาเอสวดเด้อ
ตาย
ฮะ หน้าเห็นเขาเห็นเนี่ยจะไม่ขีดความมาได้กระสุน
ไม่ใช่สวด ใช้หน้าเก่งใช้หน้าเก่ง
ใช่ได้เก่งเขาจันมาที่สาม
เก่งนะ ไทยหน้าเก่งนะ
ว่าต้องสูที่สามว่าใช้งานที่สาม
เดี๋ยวนี่นะยังมาเปลี่ยนนะพ่อนะ
เดี๋ยวนี้แม่ก็ได้
เฮ้ยคือว่าบ่
นี่ดิ
โอ้ยช่วยหนาวข่อยดิพี่น้องข่อยหนาวหนาวตากฝนพี่น้องให้ความลงทุนมึงในติ๊บตากฝนพาพี่น้องพาน้องๆมาเบิ่งสวนบักม่วงมาเก็บ
โอ้โอ้
ย่อเบิ่งปิดน้ำมาแล้วกันย่อเบิ่ง
โอ้ดีดีดีไปแล้วเด้อมาเรื่องนี้เด้อ
เอ อ
อู้พี่น้องพี่น้อง
ถ้ามันบ่ซุก
ไหมไหม
หมูธรรมชาติพี่น้อง
หาพี่สอบเองเด้อ
เออ
หืม
โอ้ย
มังมูธรรมชาติพี่น้อง
ว้ายหลบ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 
มังมูบริใส่ปุ๋ยแดงหมากแดงหมอกอิหยังดอกมีแต่โอ๊ย
เออ
โต๊ะคูณมังมู
ใครมาท่านก็ได้กินมื้อนี้นี่ล่ะ
มีแต่หดหนาพี่น้อง
นี่นะเขาว้าวเด้อหมามันแตกอยู่เด้อ
เอาเอาไป
ไม่อยาก
เอาเอาไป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 ชั่ว
กินเอาไปเลย
แต่จะไปควรเอามาชั่ว
เอามาสู่อ่ะ
มันล้างได้แล้วมันสุกบ่
อู้หัวใหญ่ตื้อพี่น้อง
ก็ยังบามือมันตายมึงเก็บเมื่อมันก็ได้ชั่วโลดมันบ่ทันน่ะ
คุณ ย่างไปอีกที่บอก
นี่น้อง
ชั่ว
นี่อะไรมือมันตาย
มีใส่กระป๋องโอ้ยกระป๋อง
เชื่อเอี้ยเชื่อเอี้ย
มันเป็นอะไรมือตาย
ถึกอยู่เราเห็นว่ากัน
มันตายมันมันตาย
ได้
มันตาย
พี่น้องทำมาเก็บมันมู
เดี๋ยวสิเก็บไปถั่วเด้อฮันเด้อ
มาได้พ้นตัวกับคำเลยเนาะ มารอเอางูอยู่สวนแล้วก็ไปตีเมื่อปะ
เอ
มังมูพี่เห็นจะได้กับเห็นนะ
เอาเดี๋ยวปิดเอาเลยมึงเนี่ย
ไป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 มันบ่สุกกระจางหัว
ปิดเอาเลยมันบ่ได้สุกนะฮะเอเอ้ย
เบิ่งแน่โอ้ยพี่น้องเบิ่ง มังมูพี่เห็นมังมูพี่เท่าไรเห็นอยู่เว้ย
แต่เฮ็ดบักม่วงข่อยเป็นอาหารแรกพวก
มังมูแล้วมันเป็นอาหารมันเป็นเขาแรกเลยนี่
ไปไปเลยบอยเอเลยเราที่นี่
อาหารแรกพวกทุกคน
ไปเอาเอาตามพวก
บ่
พี่น้อง
มัน
บ่เอ
เบิ่งเอง
ไป
ตามเอา
หายอะไร
มังมูแล้วมันเป็นเขาแรก
นะแบบว่ามันใหญ่ซื้อมันสินั่น
มันใหญ่เห็นบ่ได้แปลว่ามันสุกเสมอไป
ไม่เห็นบ่
เออ
แล้วผมไปเรื่องของคนลอง
ขันมือมันบ่
ไปไป
ทดลอง
เออทดลอง
ไปไปไป
ไป
เบิ่ง
นี่นะป่าอยู่
ว่าเอาเด้อ
ไปไปไปทดลองเมืองอยู่เที่ยง
ธรรมศาสตร์นี่ก่อนมากหนึ่ง
เออ
ตีมา
ข่อยพู
นั่งอยู่นี่นี่ปาดเบิ่งเบิ่งนั่งอยู่นี่
เออปาดปาดมาธรรมศาสตร์อุ้ยมามามา
มานั่งมานั่งจุ่มกัน
ไปไหม
เออ
ไหม
ละคุณถือกล่องเอื่อยใน
เขาจะมาพิสูจน์กันเนาะ
อืม
เรื่องเขาสิมาพิสูจน์เอาของไฟสิเอา
เพิ่นว่าหัน
เอเอาของจะมาของผู้ได้สีแดง
เพิ่นขึ้นว่าแบบว่ามันอันนั้นอันนั้นน่ะเพิ่นว่า
บ่เอาตัวนี้ เอาตัวนี้
สีดิบหรือสีสุกอ่ะ
เออทีนี้มันสิสูแบบว่าเขาขึ้นว่ามันใหญ่แล้วมันเสียนั่น
เออเอาตัวนี้
เอามึง
ดุดดุด
ปลาตะขางที่มันเป็นปลาเนี่ยนะ
แต่แต่ก่อนแต่ก่อน
ทางไหน
ปลาตะขางมันปลาหัวมัน
ปลาละกินให้มันเบิดเลย
ปลาหัวมันจังบ่
แม่
เออ
ได้กิน
กินหมดพี่น้องขอสิไม้ผมเพิ่นใด
มาจังเออจังจ้า
บุฟเฟ่
อ่ะรุ่นรุ่น
บุฟเฟ่
ดูชั่วบ่
รุ่น
บุฟเฟ่วะดิ
เอาแบบเรื่องมาแดงๆเอา
มาขอปลาก่อนไหม
มานี่เบิ้ง
อุ้ยสี่บาทอยู่วะ
นี่เนาะหนา
ป้
เอ้
เห็นบ่
าแตก
เห็นบ่
ปลาไว้ปลาไว้มาดิ
อ
อุ้ยพี่น้อง
อันนี้ของอันนี้ของเขาดีจริงๆ
อ่ะอ่ะอันนี้อันนี้
ผมขอได้ดิ
เบียร์เดี๋ยวก่อนให้เพิ่นให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ให้สิกินให้เบิ่งเออ
อันนี้ของบันดลเนาะบันดลเป็นคนเดือกพี่น้องแดงขนาด
เป็นมา
บอกว่าแม่คอยเลือกแล้ว
อิหยัง
โอ้ยเขาจะตื่น
บ่แม่นอีพอบ่อยู่คันสิกินเบียร์ก็ขึ้นไปกินกินอยู่เทิงฮะ
มามูเนา
เออยินกันเลย
บอกเลยก่อน
มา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 ต่อต่อลงพวก
มาว่าเอมาดิ
เอาของบาวเอบัดนี้ของบาวเอบาวเอจะเกา
ได้ป่ะ
อืม
มากมากนั่นหันมัน
โอ้ยบ่สุก
โอ
โอ้ย
้ ย
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้อ
นานนานวันสุกร์นานนานนาน
ไปเลย
บางม่วงบ่สุกแล้วไปเด้อไอ้มึงนะ
ปาดแนวใดอันนะ
พี่น้องเอ้ยยัน
ปาด
สรุป
พาลูกพาเต่าเข้ามา
แนวใด
สรุปสุกหรือบ่สุก
เป็นบัตรอยู่มื้อนี้ตากฝน
มันมาสุก
ฮะ
จะบินกอกมาที่นายเขา
นั่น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 
คอยบอกว่าให้จะปาดซุ่มนั่นเอ
เอา เสียมีเมียมากินอยู่สวน
อืม
จะได้จะคิดว่าไป
พี่น้อง
อืม
ใส่ไปทางจะมาไปเบิ่งทางจะมาไปใส่
ไล่เลยเลย นี่ซุกเลย
อืม
สดๆจากธรรมศาสตร์เนาะ
มาหัวหน้ามามาเก็บบักโม่นี่หัวหน้า
มันดีที่แบบว่ามันโต
ปิดใหม่ๆเนาะอะไรก็กินแบบสดๆเลย
ตัวนี้ก็เอาเอามือปากเกติกก็ได้แต่ว่าคันมัน
แมน
ใช่
ตัวนี้จะจะเก็บเองไอ้มันมือมันตายอยู่บ่
เอาไปเป็นโป๊ก
นี่เด้ลองเบิ่งปาดหัวมัน
ไปฝากเกติก
ยินแขวให้พ่อพี่
ซื่อๆ
เอาหายเด้อ
น้องมึง
เจาะเบิ่ง
นี่
อารมณ์
ซื่อ
บ่เอใจดีเอาหาย
ดีมือฝนตก
ๆอืม
ตอนนี้คอยสิมาพิสูจน์ของข่อยบัดนี้เนาะ
เอา
ข่อยสิ
เอ้ยน้อยเอามาเบิ่งนอนน้อยๆค่ะ
เอา
สีฝากไป เอฟ ซี
อ่าตัวนี้บ่สุกสำ
หยอกเลย
พี่จะไม่
รุนตัวนี้
หยอกแล้วหยอกหยอกหยอก
มาไหนวะวะ
สร้างสุกหยอกคือ
บ่อยากสุกปานใดพอตะปอนมากินบักม่วงนี่มะ
โอเคเอาสีนั่งสียืนสียืนที่เกาะเห็นไหมจ๊ะ
ฝากช่องมาเอเด้อ
กินเหล้าอยู่ไสอีดะ
ฮะ
ฝากช่องมาเอ
บอลแล้ว
เอเบาแล้ว
เอบอลล่าไปติดตามได้เลยนะพ่อพี่น้องส่ง
กินเหล้าได้มินบ่ บ่อยากสุกสามพี่น้องมึงเนี่ยตัวนี้
เออบอกสู้ส่งไป
เอบอลล่าเหรอ
แมนแมนแมน
ไหนเนี่ยมันดังมันดังบอกอันนั้น
เปิดหัวมันมึงซื่อๆเอก็อันนั้นโดน
สองแสนสับเลย
ฮะ
ก็ได้
มันดังบอกอันนั้นนะ
เศร้าคนที่ตาม
จากคนติดตามน่ะขอไปติดตามเป็นกำลังใจให้แล้วในพ่อพี่น้อง
บ่หันเจ้าก็ต้องแบบเมื่อเที่ยงแล้วก็เอาบ่วงหั่นเด้โจมันหั่นเด้
ดังแดงอยู่
มันแตกเออ
ใส่แหละซีมในที่จักบาทวะ
อะเด้งอยู่
ลาบาวลุนแล้ว
ปาดปาดปาด
ซีเขาจะมาซีมที่เลย
เลือกเป็นได้พี่น้องเราเลือกมาสอง
ว่าเอา
ท่านผู้ชม
หน่วยแล้วก็
ตามมันใหญ่นะแม่
อืม <laughs> บ่ได้ว่าเอาตามอีหยังเอาตามแบบ
พวดพวดซีมพี่น้องซีม
เอาสิอืม
เออยอมรับซีม
<laughs> ชิมแน่ชิมแน่
บ่เขาสิปาดให้ได้มันก็สิบ่เหลือหลายหั่นเด้สุก
อืม มันบานพี่น้อง
นี่มันจะคือ
มานั่งกินท่ามกลางสายฝน
บ่ข้อยต้องมาว่ากินแน่ คันว่าชิมแน่มัน
ไปเอาอันนั้น
มันปังมากท่านผู้ชม
สิได้น้อยหนึ่ง
พี่น้องมึงเนี่ยมันก็บ่อยากสุกปานใดตัวนี้
เอาให้ตากล่องเนาะ
เออ
ไอ้ตากล้องกินเนี่ยตากล้องก็นั่งวนหิวอยู่
เป็นตากล่องของบ่ต้องกินเขาปะนั่นดินั่นดิยืนหาย
อ่าตังแดงเฮงดี
เออ
เอาเลยเนาะบ้านอยู่แล้วเนาะ
บอกเอเป็นตากล่องบ่ต้องกิน
อืม
วานบอก
เว้ยโสดเด้อ
เปลือกบางๆ
อืม
ให้กันหน่อยกินน้ำหน่อยติ
โสดแหละ ไปจีบเอาแล้วซะ
บักม่วงข่อยคือแบบว่าคุณภาพดีพี่น้องอาจจะแบบว่าหน่วยบ่ใหญ่แต่คุณภาพมันดีเนาะ
แม่น
แต่
ว่า
เน้น
แม่นเห็น
แม่นบ่ว่าลน
คุณภาพ
เห็น
เออ
เน้นคุณภาพ
น้อยๆเขาเน้น
แซ่บบ่ว่าลน
เนาะ
คุณภาพ
แม่น
นั่นแซ่บพี่น้องเห็นบ่
แซ่บแซ่บ
อืม
ปรุงกับอันนี้ก่อนซุ่มนี้กันเนาะ
มันบ้านแบบธรรมศาสตร์เนี่ยมันคือบ้านเขาสีดาเนาะคือเขา
อืม
แต่แม่
ซื้อตามตลาด
บักม่วงธรรมศาสตร์
นั่นคือ
นั่นเลย
กันนี่แหละ
แม่น แดงกับแดงธรรมศาสตร์
ฉีดยามันโดนไปแต่มันกะนะมันเป็นมันเอียงมาสู้นะ
ก่อนเขาจะมาขายห่อเป็นซิปสามมือเนาะ
ก็ว่าอยู่
ไม่เห็น มันมาซุกน้ำเขาระบางที่เขามาพักไว้เห็นเด้
อุ้ยอันนี้ต้องใส่ กินตอนนั้นอันนี้ต้องใส่ตอนนี้นะคือแบบโอเคเนาะ
รู้สึกว่าเป็นมะเร็งขึ้นมา
อย่าอันเนาะ
<laughs> สาสู
รู้สึกว่า
สาสู
รู้สึกว่าหยัดเป็นมะเร็ง
เดี๋ยวเดี๋ยวหันเบิ่งบรรยากาศคนเดี๋ยวหันเบิ่งบรรยากาศอ้อมๆ
ทุกคนขนาดเขาพี่น้องตอนนี้
อืม
นอนดิฉันนอน
ตรงหน้าหน่อยเนาะเสาเสาที่ห้า
โอ้ ยเขาก็เริ่มแบบ
นอนดิฉัน
น่าช่วยนะ
ใกล้สิได้เกี่ยวเลยเนาะ
ไก่สีได้
มันแบบว่า
คันมันงามก็ได้เลยสี่สิบห้าสิบนี่มันบ่งามมันก็สิได้ประมาณนี้
เกี่ยว เขาเท่าสู้คนเกี่ยวแล้ว
บอกเอ
น้องมูใคร
ก็สิได้
เธอ
เลยเอาตัว
จักบ่เศร้าสอบ
ทำอะไรอ่ะโอ้
ถือกล้องให้ผู้สาว
โอ้ถือของให้ผู้สาว
ที่กองให้ผู้สาว
เออ
อันนี้จะบอกว่าโสดจะมาน้ำข่อย
เศร้า เศร้าพันเด้อค่าถือกล้อง
ถือไปโดดนะ
อ๋อเจ้าพัด
พี่น้องตอนนี้ก็เก็บบักโม่แล้วเบิดเลยเนาะเก็บแล้วแล้วพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศ เก็บแล้วเบิดได้พวกเพิ่นก็ ไล่เมื่อใส่ใส่ใส่พวกเจ้าได้หลายแล้วบ่หันมาข่อยเบิ่งแหน่
คนได้มาก
สาวสุกสาวฝนก็ได้ผู้ละหน่วยสองหน่วย
เขาบ่ให้มาซุกพ่อพี่น้องเขาบ่ให้มาซุก
มาเอ้พูด
บ่อันนี้คือเดี๋ยวแต่พวกเพิ่นเลือกเอาเองเด้อพี่น้องสิสุกหรือสิบ่สุกก็รับผิดชอบเอา
บ่แม่นเขาบ่ได้เก็บเอา
ขอบใจไอ้เนาะไอ้เนาะที่ให้
เองเนาะ
มาเอ้มันโดพวกอีกแล้วเพิ่นน่ะ
บักโม่บ่เอก็บ่เพิ่นก็บ่ให้ดอกบ่เอเอาเลย
เอาเองเก็บเอาเองพี่น้องหน้าด้านหน้ามืดเก็บเอาเอง
เอาเอง ขอบใจหลายๆเด้อ ขอบใจหลายๆเด้อ
<laughs> ขอบใจคือการขอบใจกันน้องๆมายามเอื้อยก็ดีใจเลยเนาะพี่น้องเสียอย่างเดียวแต่พวกบ่าวสุกบ่ได้มาเนาะมันผิดดอกน้อยหนึ่งตรงที่ว่าฝนตกนี่โอ้ยเอเอ้ย
เออ โอ้ พ่อได้มันเอง
แดงบ่แดงเนาะแดงแดงแดง เอามาฝากอีเมอยู่เฮือนเด้อบ่าวเอเด้อ
ว้าของขึ้นไปเถอะ ว้าตัวสีได้
มาให้ข่อย
บ่
<laughs> สายสาสุกจะหาได้จักหมาก
อยู่น้อยแล้วให้ข่อยซื้อพี่น้อง แล้วว่าพ่อได้กินยังไงเลยวะ
โอ้ยนี่ อันนั้น
บ่นะ
หันเด้หันล้นล้นหันทงอยู่ในตังในเตียงหันเด้ทง
ข่อยคอเนี่ยจักหน่วยกับบ่ได้เนาะ
นี่เอาออกตัวนี้ก็ได้
อ๋อเท่าไหร่ทุกอย่างเลยเฮ้ย
เอเทน
ตัวนี้ก็เดี่ยวเลยเนาะพี่น้องเนาะเก็บบ่หมู่เดี่ยวแล้วเฮาก็สิสร้างสรรค์หน่อยนึงพี่น้องจังสิได้เมื่อเนาะ
แยกย้ายไปบ่สิเมื่อ
สิมาใหญ่ง่ายแยกเยอะเด้อไอ้ลูก
ก็ มือนี้ก็
ไปง่ายๆง่ายๆ
มือนี้ก็แบบว่าก็สิถ่ายเบิ่งซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ม่วนอยู่มื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาซะหน่อยเด้อพี่น้องสิจบคลิปเด้อเด้อบ๊ายบาย
ซื้อน้อยกินได้หน่อย
เมื่อก่อนเด้อ
กินอยู่นะคะไปใส่เลย
บ๊ายบาย <laughs>